พาพี่พาน้องมาหว่านแหหาบักหอยมื้อนี้ มื้อนี้หากินสัตว์เลื้อยคลาน <laughs> หาบักหอยนี่เฮามาหว่านแหบ่เอาบักหอยนี่ต้องมาแต่เช้าเลยพี่น้องเพราะว่าบักหอยมันจะขึ้นมาย่างอยู่เทิงขี้ดินเนาะมันจะขึ้นมาหากินอยู่เทิงขี้ดิน ให้เฮามาแต่เช้า ถ้าเฮามาสวยแดดออกนั่นบักหอยมันก็จะ ลงไปอยู่ในขี้ตมมันก็จะหว่านหาบ่ถือ คันงุ้มเอาพอได้อยู่ แต่ว่างุ้มเอามันก็ยากพี่น้องซ้ำสิได้กิน งุ้มยาก เอามาหว่านเอายามมื้อเช้าง่ายกว่า แหที่ผมใส่เป็นแหเอ็นเกลียวสามเซนครึ่งเลยพี่น้อง แหเอ็นเกลียวสามเซนครึ่ง คันที่กว่านี้ก็สิถือบ่หอยดีกว่านี้แต่ว่ามันก็สิหน่วยน้อยหลาย มามาเบิ่งไปนำกันครับผมว่าเฮาสิหมานบ่ บาทแรก บาทแรกของเฮา ปลาเดี๋ยวบ่ถือปลาพอได้ป่นนำแหน่อยู่บ่พี่น้อง <laughs> เมื่อวานหาหอยได้แต่ว่าอยากได้ปลานำอยู่ได้ <laughs> เออบ้านผมมันบ่มีแม่น้ำใหญ่พี่น้องมันบ่มีปลาใหญ่ให้หา ก็มีแต่คลองข้างทางจังซี่ล่ะคลองข้างทางก็บ่แม่นคลองธรรมชาติส่ำเดะ อันคลองเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดทางลาดยางสมัยตะกี้นะครับ เพิ่นมาเฮ็ดทางลาดยางสมัยตะกี้เพิ่นก็ขุดดินขึ้นไปเฮ็ดทางอะนะมันก็เลยเป็นคลองพอได้หาอยู่หากินนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะลุ้นไปนำกัน เบิ่งดูบาทแรก มีปลาบ่ บักหอยมีพอสมควรพี่น้องแต่ว่าปลาบ่มีพอโต ขออนุญาตสั่นบักหอยก่อนเด้อ ปลาบ่ถือเลย บาทแรกบาทสองยังได้โตแน่อยู่ได้ปลา บาทนี้ที่บ่ถือพอปลา หากินซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ้านผม บ่คือทางบ้านทางเพิ่นมีแม่น้ำใหญ่เนาะเพิ่นก็มีปลาใหญ่ให้หา เป็นตะม่วนนำเพิ่นอยู่เด้ล่ะ เป็นตะม่วนตะงิ่มนำเพิ่นอยู่ หาอยู่หากินเพิ่นมีแม่น้ำให้หาเนาะบ้านผมบ่มีแล้ว มีแต่คลองข้างทางนะคลองเสาไฟฟ้าเขาเอิ้น บ้านผมเพิ่นสิเอิ้นว่าคลองนี่เพิ่นเอิ้นคลองเสาไฟฟ้า เอาบาทแรกผ่านไป ไปเอาอีกจักสองสามบาทเดี๋ยวจังพาพี่น้องมาเบิ่งผลงาน เฮาว่าได้จักแต้มจักโตกัน แหซื้อมาใหม่พี่น้องบ่ทันเข้ามือปานใด บ่ทันเข้ามือปานใดเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอามุมพุ่นเด้ เอามุมพุ่น อ่า บาทที่สอง มักไว้แน่จะข้าว บัดหามันถือปลา บัดหามันหมานปลาพี่น้อง บ่ถือปลาข้าวคือเพิ่นน่ะบ่มันบ่มีดอกล่ะวะเว้าหาไปซื่อๆ เบิ่งไปนำกัน หาบักหอยนี่ล่ะไปอยู่ไปกิน เป็นตามีบ่น้อบักหอยเฮาก็ได้ หาบักหอยแต่ก็อยากได้ปลาอยู่เด้พี่น้อง บ่หมานนี่บ่จักโตจักใดนี่บ่ บาทนี่ถูกแน่พี่น้องบักหอย หลายเติบ เดี๋ยวสั่นออกก่อน สั่นกองไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอา วานไปเรื่อยๆซะก่อน หาบักหอยหาบักหอย มื้อเว้นว่างจาก อาชีพหลักเนาะเว้นว่างจากการขายของ ก็มาหาอยู่หากินน้ำทงน้ำหน้านี่ละ ข้างทางโค้งข้างทางก็พอมีอยู่บักหอยก็ได้ ก็บ่หลายแต่ว่าก็พอได้ ออมอยู่ดอก บ่ถือก็ค่อน้อยพอได้ปนเนี่ยบ่ อยากได้อยู่ได้เห็นว่าก็ได้